ผมวันนี้วันที่ 6 ตุลาคมนะครับ 2563 ก็เอาตู้สเปกตรัมนะครับ มา ให้ท่านสนอนะครับ ท่านสนอท่านลูกค้าได้สั่งไว้นะครับ ตัวนี้ 6,000 วัตต์นะครับนะ 6,000 วัตต์ใช้แอร์อินเวอร์เตอร์ได้ 3 ตัว อยู่ที่กำลังวัตต์นะครับ อันนี้อยู่จังหวัดไหนท่าน ปราจีนบุรีเนาะ อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรีนะครับนี่ท่านสนอลูกค้านะครับ สั่งประกอบนะครับก็ กี่อาทิตย์ได้น่าจะ3เนาะ2 อาทิตย์กว่าๆนะครับ ก็มาส่งท่านแล้วนะครับ การต่อก็มีระบบ MPPT ชาร์จตัวนี้ 30 แอมป์นะครับ ชาร์จได้ 6 แผ่น อนุกรม 2 แผ่นนะครับ มันเริ่มที่ประมาณ 100 โวลต์นะครับ แล้วก็เอาแผง 300 วัตต์หรือระบบ 24 นะอนุกรมกันนะครับ นี่ครับทดลองนะครับ test นี่ครับอินเวอร์เตอร์ เป็น 6,000 วัตต์นะครับ 6,000 วัตต์หม้อแปลงตัวใหญ่นะครับหม้อแปลงตัวใหญ่เลยนะครับ นี่ครับผม หม้อแปลงตัวนี้ 200 กว่าแอมป์นะครับ 200 กว่าแอมป์ อันนี้เป็นระบบ 24 ครับผมนะมีระบบ ตัดมีระบบอะไรเนี่ยนะครับตามสไตล์กันนะพ้นแล้วตัวนี้จะเป็นตัวไม้เนี่ยก็คือสาย main ที่เอาไปร่วมกับ main circuit ของไฟบ้านนะครับ เราจะต่อให้แล้วก็ออกสายตรงนู้น ออกนี่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องมาเอาปลั๊กนะครับ มาเอาปลั๊กบางทีมันจะ spark กัน อันนี้ปลั๊กก็คือใช้แบบรอบนอก ใช้พวกอะไรที่แบบไม่หนักมาก แต่ถ้าออกจาก main ใหญ่นี่ก็คือเปิดพวกองค์พวกแอร์พวกอะไรเครื่องซักผ้าหม้อหุงข้าวนะครับ ได้หมดเลยนะครับ ก็มี ระบบให้นะครับ ระบบต่ำตัดนี่ครับ จะใช้กับแต่ว่าลิเธียมนะครับกันตภณบอกตรงๆกำลังศึกษาครับผม ยังไม่ทันได้อยู่ระบบเลยระบบไม่เข้าที่นะครับลิเธียมนี่ใช้ยากมากๆครับผมแต่ระบบแบตน้ำนี่ใส่ไปเลยครับ แบตน้ำนะครับอันนี้เป็นระบบ24ของท่านสนอเอง เอามาเตรียม test มาแต่ว่าก็ test ไม่พ้นแล้วแหละครับผม อันนี้ก็จะไปต่อที่แบบ กรุงเทพนะครับรถจอดอยู่คนนะครับ ไปเก็บงานนะครับ เก็บงานของท่านอาจารย์ อยู่ดอนเมืองอะไรมาได้แล้วอยู่นะครับ หลายงานเลยทีเดียว แล้วก็ลูกค้าก็ติดต่อมาสอบถามมากอะ ไปตามคิวนะครับผมสเปกตรัมหนึ่งรอบประกอบนะ อันนี้ 6,000 วัตต์นะครับหม้อแปลงอันละ 2,000 วัตต์นะครับ ถ้างานโหลดเราไม่เยอะเราขึ้นทีละอัน อันนี้ก็ขึ้นเป็น 4,000 อันนี้เป็น 6,000 นะครับ มีการช็อตมีอะไรตัดครับผมไม่ต้องห่วง เอามือจกได้ครับมือจกได้ <laughs> นะครับผม สนใจก็โทรมาสอบถามตามเบอร์นะครับกันตภณโซลาร์เซลล์ 0964975827 นะครับ แอดไลน์ค้นหาด้วยเบอร์โทรนะครับไม่มี ID นะครับค้นหาด้วยเบอร์โทรเลยนะครับ มันจะมี ช่องเบอร์โทรช่อง ID นะครับผม 0642713876 นะครับนะ อันนี้ก็ เนี่ยเพิ่งจะตรวจสอบอุปกรณ์วิธีการใส่ เดี๋ยวสอบถามเพิ่น ท่านเคยใช้โซลาร์เซลล์มาก่อนไหม
เคยใช้อยู่บ้าง
เคยใช้ทดลองเป็นระบบเล็กๆอยู่เนาะ อันนี้ถือเป็นระบบใหญ่เลยนะครับเนี่ยไปติดตั้งก็คือใส่กับ circuit ในบ้านได้เลยนะ ก็ ถ้าบ่เข้าใจก็ โทรไปสอบถามด้วยเดี๋ยวผมจะ อัดคลิปให้เพิ่งคลิปเจ้าของก็ได้นะครับคลิปเจ้าของเดี๋ยว วิธีการต่อมันก็ วิธีการต่อนะครับแผง ทางเตอร์เอาสายแผงออกก่อนสายแผงนะครับมีสายแผงให้ด้วย สายแผงนะครับ ก็มีบวกมันจะเป็นแดงหรือน้ำตาลนั่นแหละนี่สายแผงเขานี่สายนะครับเขาจะเขียนบอกไว้อยู่ มันมีคู่มืออยู่ครับนี่ MPPT นะตัวนี้ชาร์จ12 24 36 48นะครับระบบได้เลยนะครับ ตั้งพวกตั้มตัดอะไรใช้กับลิเธียมได้เลยตอนนี้แบต นี่นะครับตอนนี้มีแต่แบตอย่างเดียวแผงยังไม่ได้ต่อเข้านะครับสายแผงเข้าซ้ายนะ สายแผงเข้าซ้าย บวกนะครับเข้าซ้ายก็คือน้ำตาลเป็นบวก สีฟ้านี่เป็นลบนะสำหรับสายชุดนี้นะครับสำหรับสายชุดนี้ นะครับ ถ้าบางชุดมันอาจจะมีดำ มีฟ้าหรือว่าดำมีแดงอะไรแต่ว่าสำหรับสายชุดนี้ก็คือน้ำตาลเป็นบวกนะครับ ฝั่งซ้ายสุดเลยของแผง สีฟ้านี่เป็นลบนะครับอันนี้แบตเตอรี่ก็ ซ้ายบวกเป็นน้ำตาลนะครับ ลบ จะเป็นสีฟ้านะครับไอตัวโหลดหลอดไฟนี่ไม่ต้องใช้เพราะว่าเราเป็นงานใหญ่ใช้เป็นหลอดไฟฟ้าได้เลย220ได้เลยครับสายที่แผงเข้านะครับ แผงเข้านะครับตามมาตรฐานนะสายแผง สายของแผงนะครับมันจะเป็นขั้วแหลมนะมันจะเป็นบวกนะครับ แล้วสายขั้วลบของแผงมันจะเป็นอย่างนี้เป็นตัวรับนะครับตัวทู่แต่ว่าเรามารับกับแผงเราต้องเอา หัวทู่นะครับมาเป็นบวกนะครับมันจะมาเป็นบวกนะครับ แล้วหัวนี่จะมาเป็นรับลบนะครับ ก็แผงอนุกรมกันกับใส่ตามนี่เลยนะครับ อนุกรมกันเสร็จ2แผ่นแล้วมันจะเหลือ แผ่นละขั้วนะครับแผ่นละขั้วเกาขั้วลบ มาใส่ตัวแหลมนี่ครับ ตัวลบมาใส่ตัวแหลมนี่มันจะรับกันพอดีแล้วก็เอาขั้ว หัวแหลมของบวกมาใส่ตัวสี่เหลี่ยมเนี่ยตัวทู่นะครับ มันก็จะทำงานได้นะครับผม แล้วก็อินเวอร์เตอร์อันนี้คืออินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์ หม้อแปลงไฟนั่นแหละจาก ไฟ DC เป็นไฟ AC 220 นะครับ ก็คือมีหน้าที่แปลงไฟนะครับตัวนี้ ต้องแยกระบบให้มันถูกต้องให้มันเข้าใจนะครับนะ คือระบบชาร์จลงแบตมันต้องมี control ชาร์จนะครับเพื่อชาร์จแบตเตอรี่ลง เก็บไว้ในแบตเตอรี่นะครับเพื่อชาร์จแบตเตอรี่เพื่อชาร์จแปลงไฟจากแผงนะครับ DC มาลงแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ อินเวอร์เตอร์มีหน้าที่ดึงไฟไปใส่นะครับต้องแยกระบบให้มันถูกนะมันจะบ่ง่วงนะครับนะ ก็ใส่มันถูกอันนี้ระบบ24ก็คืออนุกรมกันนะครับ เอาบวกนะครับเอาขั้วบวกมาต่อใส่กับขั้วลบอีกลูกหนึ่งนะครับมันจะเหลือลูกละขั้วนะครับ2ลูกก็คือ มันจะเหลือขั้วบวก กับเหลือขั้วบวกขั้วลบนะครับ แล้วก็เอาลบกับบวกนี่ไปใส่นะครับ ให้อินเวอร์เตอร์แปลงไฟไปนะครับ แปลงไฟไปนะครับผมนะ นี่ครับมันก็เป็นไฟฟ้าออกมานี่ นี่คือ220นะครับ เป็นไฟฟ้านี่ นะครับ อันนี้ไฟแบตเตอรี่นะครับ เหลืออยู่ 22.4 โวลต์เพราะว่าแบตมันหน่อยนะ 22.4 โวลต์อันนี้เป็น220 200กว่าโวลต์นี่ ครับนะ ถ้าบ่เข้าใจก็ให้เพิ่น มานั่งดูคลิปตัวเองนะวิธีการต่อนะครับ ถ้าเป็นงานโหลดไม่หนักมากแล้วก็เสียบปลั๊กตัวนี้ได้เลยครับทีวีพัดลมเครื่องซักผ้าหมองเขาอย่างนี้แต่ถ้าเป็นแอร์เป็นอะไรครับ มันจะมี main ตัวใหญ่อยู่ นี่ครับ main ใหญ่เอาไปใส่กล่อง circuit เลยนะ แล้วก็ผ่านออกมามันจะมีรูอยู่ มันจะมีรูนี่ครับ ออกมานี่เลย แล้วก็ต่อสายใหญ่ๆเลยเอาสาย 2.5 ก็ได้ครับ ไฟ AC นะครับ 2.5 คูณ 2 นะครับ2คูณ 2.5 นี่แหละ นะครับ เอา main ตัวนี้มันจะมีอยู่นี่ครับ มันจะมี AC line neutral ให้อยู่ ก็ต่อผ่านเข้าไป นะครับ ก็สอดเข้าไปตามนี่แหละก็ออกรูนั่นแหละครับ ตามรูมันจะมีรูนะ ตามช่องรัดสายนั่นแหละ นะครับ อันนี้ถ้าร้อนเนี่ยทำพัดลมทำงานเองนะครับถ้าร้อนนะ มันจะมี aero body คือดูดเข้าเป่าออกนะครับ aero body พัดลมข้างหนึ่งดูดข้างหนึ่งเป่าออกนะครับ นะครับ เอาสอบถามเป็นยังไงท่าน สมกับการรอคอยไหม พอใจเนาะมีปัญหากับโทรสอบถามอันนี้รับประกันท่านในใบประกันยังได้แล้วเนาะ อันนี้รับประกันคือติดตั้งเองเนี่ยให้ไปเลยเนี่ย2 ปีนะให้2 ปีเลยถ้ามีปัญหานะครับ เปลี่ยนเคมได้ นอกจากจะไปตกน้ำนะครับ <laughs> ตกน้ำรถเหยียบนี่ไม่รับประกันนะครับ ซื้อใหม่ นะครับผมนะ ก็ โทรมาสอบถามนะครับ นั่นแหละการพ่นโซลาร์เซลล์ก็ตามคิวลูกค้าครับ แล้วก็แต่ประกอบให้ท่าน ตำรวจนะครับร้อยโทบันเทิงยังไม่ได้ส่งให้แกเลยตอนนั้นพ่อจะ ท่านจะเอาหม้อแปลงเป็นแบบลูกเดียวนะครับ พอ2ลูกก็ไปติดให้ท่านอาจารย์ถวิลแล้วนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวมีการเปลี่ยนแปลงยังไงเราสอบถามท่านเบิ้งนะครับผมนะ เอาวันนี้วันที่ 6 ตุลาคม 2563ก็ขอขอบพระคุณนะครับท่านถวิลนะครับ ผมก็มาส่งเพื่อนนี่แหละครับ ร้านอลังการเลยหรือว่าท่านมีเบอร์ไหม เบอร์สอบถาม หรือว่าลูกค้าอยากโทรมาสอบถาม เบอร์สอบถามครับมีไหม
โอ้ยเบอร์เขาแล้วเขาจะตอบรู้เรื่องไหมล่ะต้องเบอร์เธอละมั้ง
<laughs> ครับจะตอบ <laughs>
เบอร์ฉันแล้วฉันจะตอบเขาถูกเหรอ
โทรสอบถามท่านก็ได้เป็นยังไงใช้ดีไหมต่อแบบไหนนะครับ
ก็ต้องเอาเบอร์เธอน่ะแหละ
เอาไม่เป็นไรครับผมเวลาเดินหลายแล้วเดี๋ยวก็ค่อยมาถ่ายทำไหมนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวมา หาเพื่อนอีกแล้วเพื่อนจะเอาอีก รถคาไฟขายังในร้านเพื่อนอีกอยู่นะครับก็ขอขอบคุณเอาขอบคุณครับผมตรงนี้แหละขอบคุณครับ